สวัสดีครับ พบกับครัวหัวขวด อี พี สาม นะครับ วันนี้เราจะทำยำหมูยอกินกันนะครับ บวกกุ้งสดด้วยนะครับ เครื่องปรุงอย่างแรกนะครับที่ต้องเตรียมน้ำปลา น้ำเชื่อม มะนาวนะครับ พริกสดซอยรวมกับกระเทียม ส่วนถ้วยข้างบนนะครับเป็นหอมหัวใหญ่นะครับ ถ้วยที่สองกะหล่ำ ถ้วยที่สามนะครับตั้งโอนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการตีน้ำยำนะครับ อย่างแรกนะครับที่ต้องใส่น้ำเชื่อมนะครับสองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยนะครับสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นนะครับตามด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ มะนาวตรงนี้ผมใช้สองซีกนะครับ ก็ถ้าวัดก็จะตกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมะนาว หลังจากนั้นนะครับ ตีน้ำยำให้เข้ากันนะครับ ตีน้ำยำไปเรื่อยๆนะครับ ตีเสร็จแล้วเราสามารถชิมได้นะครับว่าถูกปากเราหรือยัง หรือว่าขาดรสชาติไหนไปนะครับ เราก็เติมไป หลังจากนั้นนะครับ นำพริกขี้หนูสวนนะครับ กับกระเทียมที่ซอยรวมกันนะครับ ลงมาแช่ไว้ในน้ำยำนะครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ทำไมถึงต้องแช่นะครับ พอดีว่าเราจะเอารสชาติของพริกกับกลิ่นพริก บวกหอมหัวใหญ่นะครับ มาอยู่ในน้ำยำก่อนนะครับ อ่า เราแช่ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็ไปเตรียมของยำกันนะครับ อ่า ทิ้งไว้เลยนะครับ ของยำนะครับ อย่างแรกก็ใส่หมูยอลงไปนะครับ ตามใจเราเลยนะครับ กินมากกินน้อยใส่ลงไปเลย นี่ผมยำกินคนเดียวนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับตามด้วยกะหล่ำนะครับที่เราซอยทิ้งไว้ ตามด้วยตั้งโอนะครับ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับตั้งโอ ถ้าบ้านใครนะครับไม่มีตั้งโอเนี่ยผม เอ่อแนะนำใช้เป็นต้นหอมผักชีก็ได้นะครับ ซอยๆนะครับใส่ใช้แทนกันได้ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนำน้ำยำที่เราแช่ไว้นะครับเทลงไปนะครับ เทลงไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยกุ้งสดนะครับที่เรานำไปลวกมาแล้วนะครับอันนี้ผมลวกแค่ห้าวินะครับเพื่อฆ่าเชื้อเฉยๆ ขั้นตอนสุดท้าย คลุกเคล้านะครับคนเลยให้มันเข้ากัน ให้น้ำยำนะครับทั่วๆกับตัวหมูยอกับตัวกุ้งนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับคนไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จัดใส่จานนะครับผม พร้อมกินเลยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ยำหมูยอกุ้งสดนะครับ เพื่อนๆลองทำกินกันดูนะครับ รับประกันว่าแซ่บสุดๆวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ